Get หนึ่งหกแปด Shop นะครับ บริการเติม YouTube Premium ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทต่อเดือน และถ้าใครไม่อยากต่ออายุบ่อยๆ สามารถสมัครสมาชิกรายปีได้ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าบอกว่ามาจากช่อง YKBCHANEL รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท และยังมีบริการ Netflix Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สิบ บาท แถมยังมีแอปสตรีมมิ่งต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Disney Plus เอช บี โอ Prime Video กระทั่ง Bilibili ก็มีนะจ๊ะ และยังมีบริการเติมเงินมือถือ เติมเงินเกมออนไลน์ ตัวอย่างเช่นเกม พับจี Ragnarok อาร์ โอ วี แถมยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบ ยังไงก็ไปเลือกซื้อหากันได้ ในเว็บไซต์ Get หนึ่งหกแปด Shop ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหมายทะเลอีกหมายหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เรียกว่าหมายลับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่มาในสายฟรีเราก็เคยทำคลิปจัดเซตเบ็ดไว้แล้วนะครับ คือคลิปนี้ และในส่วนสำหรับคนที่มาด้วยวิธีการซื้อแพ็คต่างๆ ทั้ง สาม แพ็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คกลางแพ็คใหญ่ นะครับ มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่า template ให้เพื่อนๆได้จัดเซตเบ็ดกันโดยที่ไม่ต้องมานั่งประกอบเองนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ กดเข้าไปที่ Inventory นะครับ เราก็จะเห็นกระเป๋าใช่ไหม อันนี้ก็คือ backpack นะครับ คือกระเป๋าของเรา Home แล้วก็ Special นะครับ Special ก็คือจุดสะสมไอเทมต่างๆ ไอเทมพิเศษต่างๆ ที่ได้รับมาจากภารกิจนู่นนี่นะครับ แล้วก็มีคำว่า template นะครับผม จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย template อะทางดูทางขวานะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาในแพ็คเล็กแล้วกันนะครับ ผมสาธิตว่ามาในแพ็คเล็ก แพ็คเล็กแพ็คเสื้อนะ แพ็คเล็กแพ็คเสื้อจะมีเบ็ดให้ สองคันนะครับ เป็นคัน bait ตีเหยื่อปลอมประมาณเวลแปดสิบแปด แล้วก็เป็นคัน spinning นะครับ weight ประมาณ หกสิบห้ากิโล ถ้าเราเข้ามาตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นตรงนี้เป็นชื่อ สอง อันนะครับ มันจะเขียนว่า salt water อะไรสักอย่างแต่ผมเปลี่ยนชื่อแล้ว นี่คือ template ของแพ็คเล็กแพ็คเสื้อนะครับ เขาจัดมาให้เราประมาณนี้เนาะ ง่ายๆเลยนะครับ แต่อันนี้ผมแค่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยเฉยๆนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ วิธีจัดก็ง่ายๆเลยครับ เราก็แค่หาช่องว่างในสล็อตเบ็ดเราสักสล็อตหนึ่งอันนี้มันว่างใช่ไหมเห็นไหมเบ็ดผมมี เจ็ด ช่องใช่ไหม ช่องหนึ่งมันว่างนะครับ ผมก็แค่กดที่ตรงนี้ แล้วก็กด Equip เข้าไปปั๊บ นี่มันก็จะจัดเบ็ดให้เราแล้ว แค่นี้เสร็จเลย นะครับ เราไม่ต้องมานั่งประกอบเอง ส่วนถ้าจะ modify เองแบบว่ารู้สึกว่าไปดูเซตแล้วมันยังไม่เสถียรหรือมันยังไม่โอเค เราค่อยไปเปลี่ยนเอานะครับ อย่างเช่นเซตนี้นะครับ ที่ผมจัดมาจาก template เมื่อกี้มันไม่โอเค เพราะว่าผมจะใช้สายหน้า squid chain นะครับ แต่ถ้าคนมาในแพ็คเล็กอะแพ็คเสื้อจะไม่มี squid chain นะ squid chain ก็คือสายหน้าปลาหมึกแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแยกซื้อต่างหาก คือผมมาในแพ็คเล็ก แล้วผมก็เอาคัน spinning อะแพ็คเล็กอะขายไปแล้วนะครับ คือไม่ได้ใช้อยู่แล้วมันเป็นคันเหยื่อปลอมทั้งคู่อะผมจะตีเหยื่อปลอมสองมือก็กระไรอยู่ใช่ไหมผมก็เลยขายทิ้งแล้วก็เอานี้ไปซื้อ ประมาณหกสิบเจ็ดเหรียญทองนะผมจำไม่ผิดนะ ผมซื้อตั้งแต่เลเวลห้าสิบนะครับอันเนี้ยเสร็จปุ๊บข้างหน้าเราก็ใช้เป็นเหยื่อที่เขาแถมมาในแพ็คนะครับเป็นเหยื่อปักหาเหยื่อปักเหยื่อปักจะหน้าตาเหมือนดินสอเราใช้เป็นเหยื่อปัก แปด โอ หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมอันนี้แล้วกันนะครับ พอเราได้เซตนี้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นแพ็คอื่นก็จะมีเซตของเขาต่างหากนะครับอย่าลืมกดมาดูที่ template นะแล้วกดลอก template ไปได้เลยนะครับสำหรับคนมาในแพ็คแพ็คเรือเล็กหรือแพ็คเรือใหญ่อะไรแบบนี้เนาะเอาละเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวหมายลับ หนึ่งจุดศูนย์ กันเตรียมเบ็ดเรียบร้อยเนาะไป เอาละเราเข้ามาในบ่อเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นเลยถ้าเป็นแพ็คเล็กจะไม่มีเรือนะครับแต่ถ้าเป็นแพ็คใหญ่จุดตรงนี้จุดมันจะเป็น spawn เรือของแพ็คใหญ่ที่เราใส่มาเรียบร้อยเนาะ แพ็คใหญ่ก็จะเป็นเรือใหญ่แพ็คเรือเล็กก็จะเป็นเรือเรือแบบนี้แหละแต่จะมีลวดลายหน่อย แต่ถ้าเป็นแพ็คเสื้อเราก็จะได้เรือเช่าต๊อกต่อยนะครับถ้ามีพรีเมียมเรือเช่าจะลดราคาเหลือครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้คือราคาเต็ม สองหมื่น เราไม่มีพรีเมียมนะเราต้องจ่ายราคาเต็ม สองหมื่น ต่อวัน วันละ สองหมื่น อาจจะดูแพงนะครับแต่ถ้าวัดกับปลาแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรพอเราขึ้นเรือเสร็จปุ๊บกด M ขึ้นมาดู map กันเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งนะ ตำแหน่งก็คืออยู่ข้างๆ Oasis นะครับนี่คือเกาะ Oasis ใช่ไหมนี่คือเกาะ Oasis นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีหมายแล้วให้กด mark ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น mark เปล่าแล้วก็เลื่อนหาตำแหน่งตำแหน่งจะอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย กับ สี่พันสองร้อย นะครับ สี่พันสองร้อย นะ ดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็คลิกที่ mark เลยอันนี้ mark ผมทำไว้แล้วถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มี mark ก็ mark เป็น mark เขียวแล้วค่อยขี่เรือไป ไปถึงแล้วก็ค่อยไปตั้ง mark ส้มนะครับตั้ง mark ส้มเอาไว้ fast travel เนาะนี่คือหมายลับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย กับ สี่พันสองร้อย นะครับแกน x แกน y ขี่เรือไปกันเอานะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะผมมีแล้วผมขอ fast แล้วกัน อ่าเรา fast travel มานะครับด้วยเซตแรกที่เรามีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ประมาณไหนเนาะเอามาถึงก็เป็นฝูงนกแล้วก็ปลากระโดดเลยในแพ็คเสื้อแพ็คเล็กเนี่ยจะเป็นเหยื่อปักหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมเบ็ดเบอร์แปด เดี๋ยวมาดูความดีงามของปลาด้วยแล้วกันนะครับข้อด้อยของแพ็คเล็กเลยเนี่ยก็คือเราไม่มีเรือพอเราไม่มีเรือแล้วกระชังเราก็ดีไม่พอที่จะใส่ปลาทั้งหมดนะครับแต่คันเบ็ดของแพ็คเล็กเนี่ยคือคันเทียบเท่าเบ็ดเลเวลแปดสิบแปดนะเอาปลาได้ทั้งบ่อแน่นอนครับยกเว้นปลาเก๋านะเพราะปลาเก๋ามันไม่กินเหยื่อปลอมอันนั้นไม่นับแล้วกันที่โดดอยู่ข้างหน้าเห็นชัดๆเลยว่าเป็น yellowfin tuna นะครับเขียวๆครีบเหลืองๆมันเป็นปลา spawn มาประกอบฉากเฉยๆเลยครับใช่ว่าที่โดดอยู่เป็น yellowfin tuna แล้วปลาอื่นจะไม่กินนะ มาลง marine ก็กินได้เหมือนกัน นะครับ อีกนิดเดียวมันจะโดดขึ้นเรือแล้วเนี่ย ถ้าตรงนี้ถ้าเป็นตัวเล็กๆอ่ะก็อาจจะเป็นทูน่าตัวเล็กไม่ก็เป็นพวก albacore หรือ skipjack นะครับน่าจะเป็น albacore นะ นี่ albacore นะครับถ้าเป็น albacore unique ห้าสิบกิโล เอ็กซ์ พี ไม่ได้แย่เลยนะครับ เอ็กซ์ พี ซัดเกือบ สองหมื่น เลยนะ หมื่นห้าถึง สองหมื่น ได้เลยนะครับถ้ายังมีพรีเมียมก็จะเห็นเยอะกว่านั้นอีก ตัวเล็กก็ดีการันตีว่าใส่กระชังได้ สบายๆนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าทุกไม้หรอก หมายนี้ ไอ้ที่ตั้งชื่อว่าหมายลับ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหมายที่ไม่มีใครรู้นะครับ เขารู้กันหมดแหละ แต่แค่ผมตั้งชื่อหมายลับให้มันดูมีอะไรเฉยๆนะ เราตั้งชื่อเล่นๆไปงั้นแหละครับ ถ้าคนที่เห็นเราอยู่ในไลฟ์ทุกวันก็จะเห็นเรามาตกหมายนี้ประจำนะครับ ผมก็จะมาหมายนี้ประจำหมายลับนะ ส่วนอีกหมายหนึ่งที่เคยทำคลิปไปเป็นหมายเด็ดอะหมายเด็ดตรงนั้นหมายเด็ดอันนี้หมายลับ ตรงหมายเด็ดอะก็กินดีเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ได้ต่าง แต่รู้สึกว่าตรงหมายลับมันจะโดน unique บ่อยหน่อย ผมก็เลย ตั้งชื่อมันว่าหมายลับ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ก็นี่แหละอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็รู้หมายกันไว้ก่อนก็ดีนะครับสำหรับคนที่แบบชั่งใจจะเลือกซื้อแพ็คหรืออาจจะมาด้วยสายฟรีแล้วกัน ถ้ามาแล้วไม่มีหมายเนี่ยมาลอกตามหมายนี้เลยก็ได้ครับ หรือถ้าจะหาหมายเองก็สนุกไปอีกแบบเหมือนกันนะ แต่ถ้าเอาเอาชัวร์ก็ลอกหมายเอาก็ได้เนี่ยหมายผมเดี๋ยวหมายผมแชร์ไว้ให้ละ ดูตามตำแหน่ง mark แล้วก็ขับเรือกันตามมานะครับ ความพิเศษของทะเลนี่คือปลามันจะชอบกินห้าเมตรหกเมตรอะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยทุกคน นี่คือมารีนนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันกินแค่หกเมตร ถ้าสมมุติว่าเราเจอตัวที่มันกินใกล้มากกว่าสิบเมตร กินใกล้ๆนะ ถึงตอนนั้นนะเราปิดสุดไปเลย ฝืนเท่าที่ฝืนได้พอ ถ้ารู้สึกว่าปิดสุดแล้วมันยังดึงออกไปสิบสอง สิบสาม สิบห้าเมตร แล้วถึงตอนนั้นเราค่อยปล่อย นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยปลานะ เราค่อยเปิดรอก เปิดรอกให้มันให้มันลากไปเถอะ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วนะครับ แต่ถ้ามันกินหกเมตรอย่างเมื่อกี้เราปิดสุด ผมปิดสุดไปแล้วนะเมื่อกี้ ปิดสุดแล้วมันเข้าเลยอ่ะ นั่นคือความดีงามของมัน ซึ่งในคองโกเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนะครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้มันจะขึ้นแจ้งเตือนบอกว่าปลามันยังไม่ทันเหนื่อยเลยอะไรแบบเนี้ย ปลามันยังไม่ทันเหนื่อยแต่ปลามันกินใกล้มันก็เลยขึ้นแล้วนะครับ เราก็เลยได้ปลาตัวที่ยังไม่เหนื่อยล้าเท่าไหร่ อันนี้แบบไม่มีพรีเมียมนะครับ เอ็กซ์ พี สามหมื่นสามพัน เงิน ห้าหมื่น ถ้ามีพรีเมียม เอ็กซ์ พี ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสี่หมื่นนะครับ เทียบเท่าได้กับเอ่อนายเพิร์ด unique ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบโลได้เลยนะครับ แต่อันนี้มันไม่ต้องเยอะเยอะไง แล้วถ้าเป็นแพ็คเล็กก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็ต้องปล่อย bye bye ลูกรัก ใหญ่เกินแบบนี้ก็จะได้แต่เลเวลนะ คนที่ไม่ได้ซื้อแพ็คใหญ่นะครับ ไม่มีเรือก็ใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องหวังนะครับ ว่าคันทะเลเซตเบ็ดมาแล้วจะตี สี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตร ไม่มีทางนะครับ คือตี ยี่สิบเก้า เมตร สามสิบ เมตรได้ก็หรูแล้ว เพราะคันมันสั้น เอ็นก็เส้นใหญ่ด้วย คันก็สั้น ตีได้ก็ดีแล้วครับ ข้อดีของการตีใกล้ก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี ตีใกล้ก็ทำให้เราตีได้ต่อเนื่อง ให้จำนวนครั้งในการตีเราเพิ่มขึ้นถูกไหม อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็คือถ้าถ้าจับมันไม่เปลี่ยนก็คือปลาไม่ใหญ่นะครับ อย่างนี้ไม่ต้องไปปรับสุดก็ได้เปลืองรอก แต่ถ้าอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์คันเบ็ด คันเบ็ดที่เป็น เอส อี หรือรอกที่เป็น เอส อี อ่ะ ถ้าพังมายังไงก็ซ่อมได้นะครับ พังในที่นี้คือเหลือศูนย์แต้มนะ เหลือศูนย์แต้มกดซ่อมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคันอื่นที่เป็นมาจากสายฟรีนะ แพ็คฟรีอะไรพวกเนี้ย มันจะซ่อมไม่ได้ ถ้าศูนย์ก็คือแตก แตกก็คือพัง พังแล้วก็ต้องลบทิ้งไปเลยนะครับ ซ่อมไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของคัน เอส อี แล้วกัน คันที่ได้จากแพ็คนะครับ นี่ขนาด Yellowfin โดดลืมล่ำลืมล่ำนะ แต่ปลาที่เก็ตได้เมื่อกี้ก็ยังเป็นมารีน อ่าถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้มันไกลไปลองปรับสุดได้ไหมถ้าปรับสุดแล้วสมมุติว่ามันดึงเกินเกินสองวิสามวิอะถ้ารอกมันแตะแดงสองสามวิปล่อยไปเลยครับยังไงก็ต้องเยอะละ แต่ถ้าหลอดมันต่ำจะปรับสุดไว้ก็ได้เนี่ยตอนเนี้ยปรับสุดไว้ถ้าหลอดมันจะแตะค่อยค่อยลดเบรกลง หลอดของรอกนะ อย่าให้มันแตะมากแตะมากมันก็กินรอกหัวทิ่มเลย อาจจะมีไซส์ประมาณนึงนะ จะ unique หรือไม่ unique ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน นะครับแต่ถ้ามันหลุดออกมานอกระยะยี่สิบเมตรแล้วยังไงต้องเยอะละ สุดท้ายก็หมดแรงนะเป็น bluefin tuna นะครับ เป็น Pacific bluefin tuna กว่าจะหมดแรงก็ซัดกันไป ห้าหก นาทีนะ นี่สองร้อยยี่สิบโลนะครับแน่นอนกระชังมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ Trophy Pacific bluefin tuna บู bluefin ไม่มีไม่มีไซส์ unique นะครับสูงสุดแค่ trophy trophy ใน rank สูงสุดก็ประมาณสองร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ แต่ดู เอ็กซ์ พี นะวัดกับ marine ตัวที่แล้วนะครับ marine ตัวที่แล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ็กซ์ พี ได้ สามหมื่นสามพัน อันนี้สองร้อยยี่สิบกิโล เอ็กซ์ พี ได้ สองหมื่นสี่พัน นะครับ เอ็กซ์ พี ไม่ได้ดีนะถ้าเป็น bluefin tuna เพราะว่ามันเป็นปลาคนละคลาสด้วยแหละอันนี้เป็นคลาสอยู่ใน class trophy นะครับส่วน marine เป็น class ของ unique แล้ว ถึงขนาดจะต่างก็เถอะนะครับแต่เป็นปลาคนละเกรด มันก็เลยเห็น เอ็กซ์ พี แบบนี้ถ้าเป็น unique ถ้าสมมุติว่ามี unique ตัวสักสี่ร้อยโลอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้อาจจะได้สัก หกหมื่น ก็เป็นได้นะครับ เอาล่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับหมายลับ กับเรื่องของการจัดเซต template เนาะบางคนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่าว่าจะต้องจัดเซตยังไงอะไรยังไงก็เลยจะไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะซื้อเพราะทำไม่เป็นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ซื้อมาก็ไม่รู้จะไปตกที่ไหนนะครับยังไงก็ฝากตามหมายนี้แล้วกัน นะครับแกน X แกน Y สี่พันสองร้อย ทั้งคู่นะครับขี่เรือมาแล้วก็มา mark กันไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาตกกันสำหรับคนที่ไม่มีจุดหมายจริงๆ ถึงประมาณนึงถ้าอยากจะไปหาหมายเองก็ค่อยไปค่อยไปทำแล้วกันนะครับถือว่าเป็นจุด save หนึ่งแล้วกันเนาะเอาไว้ save save อย่างน้อยก็ได้ปลานะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับช่วยกันคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สักนิดนึงก็ยังดีนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.